สวัสดีครับ FC IZE USED CAR อย่าหาว่าน้องไม่เตือนฟังคลิปให้จบแล้วถ้าจองได้พี่รีบจองเลย ผมบอกเลยนะครับ รถยนต์คัดพิเศษเกรด A มานำเสนอพี่ๆ FC IZE USED CAR อีกสักหนึ่งคันนะครับ คันนี้คือ Toyota Corolla Altis 1.6 ตัว G ปี 2010 จดทะเบียนปี 2011 เป็น Minor Change เรียบร้อย เป็นเครื่อง Duo เรียบร้อยเหมือนรถโมเดลปัจจุบัน คันนี้คือรถบ้านแท้ๆ ไม่เคยเป็นแท็กซี่ ตรวจสอบพบเจอว่าเป็นแท็กซี่ พี่เอาคันนี้ไปใช้งานได้เลยฟรีๆ แถมเงินให้พี่อีก 200,000 บาทนะครับผม คันนี้นะครับเจ้าของเก่านะครับเป็นผู้กองนะครับเพิ่งเก็บรายละเอียดต่างๆ เพิ่งต่อประกัน เพิ่งทำทุกอย่างมาให้นะครับ เพราะว่าแกจะเอาไว้ให้ลูกสาวแกใช้งาน แต่พอดีลูกสาวแกไปซื้อรถไฟฟ้าป้ายแดงมาใช้งานซะก่อน คันนี้จึงไม่ได้ใช้ จึงโทรตามให้เราไปช่วยนำเอามาจำหน่ายต่อให้กับคนที่อยากได้รถยนต์ดีๆ ไปใช้งานนะครับ ผมเห็นสภาพตั้งแต่ไปดู ผมซื้อเลยนะครับ แพงแค่ไหนผมก็ซื้อนะครับผม รถเป็นรถสีขาวเดิมๆจากโรงงานนะครับ สีขาวหาค่อนข้างยากนะครับผมเราไม่ค่อยได้มานะฮะ ยางคันนี้เป็นยางดันลอปทั้ง 4 เส้น ปี 23 พี่สามารถใช้งานได้อีกหลายหมื่นโล ดอกหนาปักๆเลยนะครับผมนี่นะฮะ สีสันเนื้อตัวโดยรวมสวยงามเงาฉ่ำทั้งคันสะอาดสะอ้านนะครับ เราจัดการทำสปาภายในสปาห้องเครื่องให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าของเก่าเพิ่ง service ช่วงล่างมาใหม่หมดจดหมาดๆเลยนะครับนิ่มเงียบไม่มีดังซักแอะ ภายในเขาทำให้ใหม่หมดนะครับ หุ้มใหม่มาทั้งหมดนะครับทำไปมากกว่า 3-4 หมื่นบาทเลยนะครับผม นี่นะฮะด้านในนะครับผม กว้างขวางนั่งสบายเบาะหนังแผงประตูหนังใหม่ทั้งหมดนะครับทำมาเฉพาะชุดนี้ก็หมื่นกว่าบาทนะครับผมนี่นะฮะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้เดิมๆจากโรงงาน เครื่องใช้น้ำมันอย่างเดียวนะครับ ไม่ใช้แก๊สนะครับ นี่นะฮะมีกุญแจรีโมทมาให้ด้วย เลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ 200,000 กับ 10,000 กิโลเท่านั้นนะครับ 200,000 กับ 10,000 กิโลเท่านั้นนะครับผมเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันปรับข้างไฟฟ้าพับไฟฟ้าพวงมาลัย มีแอร์แบ็กฝั่งคนนั่งข้างมีแอร์แบ็กนะครับ คันนี้นะครับประกัน 2 บวกยาวยันปี 69 ภาษียาวยันปี 69 พี่ไม่ต้องต่อประกัน พี่ไม่ต้องต่อภาษี พี่ไม่ต้องเปลี่ยนยาง พี่ไม่ต้องทำภายใน พี่ไม่ต้องทำช่วงล่าง พี่ไม่ต้องทำสี แล้วพี่จะทำอะไรอีกซื้อไปใช้งานได้เลย อย่างที่บอกนะครับ สวยงามจริงๆ ด้านหลังแทบจะไม่เคยมีคนนั่งเลยสำหรับเบาะชุดใหม่ตัวนี้นะครับ ที่เพิ่งหุ้มเสร็จมาใหม่หมาดๆแบบนี้นะครับ สดๆซิงๆนะครับผมอย่างที่บอกนะครับ อย่ารอช้าเห็นคลิปแล้ว จองได้จอง ผมบอกเลยอยู่ไม่นานแน่นอนนะฮะทะเบียนก็ถูกสวยนะครับ 9776 เป็นหมวดเดิม ตั้งแต่ ออกห้างป้ายแดงมานะครับสำหรับคันนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะครับผม นี่นะฮะ ด้านท้ายนะครับ กว้างขวางใส่ของได้เยอะแน่นอนนะครับผม ฝาครอบวาล์วมีการชำรุดแตกหักนะครับ นี่นะครับ มันจะมีรอยชำรุดตัวอยู่ตัวนี้อยู่ ไม่ต้องกลัวเราเปลี่ยนให้แล้ว เดี๋ยวไปดูในห้องเครื่องเปลี่ยนใหม่ให้แล้วนะครับอันนี้เป็นฝาเก่านะครับ นี่นะฮะหลุมอะไหล่สวยงามนะครับ ยางอะไหล่มีครบนะครับ แม่แรงต่างๆ ทุกอย่างมีด้านท้ายเม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบ ไม่เคยโดนกระแทกท้ายแต่อย่างใด ฝาท้ายเดิมๆจากโรงงานรางน้ำฝนซ้ายขวาเดิมๆจากโรงงานครับผม นี่นะฮะ คันนี้คือตัว G นะครับ มีกุญแจรีโมทมาให้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องแล้วฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ สตาร์ททีเดียวติดครับผม ประตูเนี่ยปิดดังกึบดังกึบเลยนะครับ แน่นๆจริง ๆ เลยนะฮะไฟหน้าใสกิ๊กไฟตัดหมอกมีครบนะครับผม นี่นะฮะ ห้องเครื่องนะครับสะอาดสะอ้านนะครับ คานหน้านะครับคานหน้า ซ้ายขวาเบ้าโช้คซ้ายขวาเดิมๆจากโรงงานนะครับ ฝากระโปรงหน้าเดิมๆจากโรงงานของเหลวเพิ่งถ่ายนะครับ นี่นะครับน้ำมันเครื่องเพิ่งถ่ายน้ำไม่ดันควันไม่ไหลใช้งานได้เลยนะครับใส่กิ๊กเลยพี่ดูเห็นนะฮะ ใส่กิ๊กเลยนะครับ ไม่ดำนะครับ ผมใส่กิ๊กกิ๊กเลยนะครับเพิ่งถ่ายมายังไม่ถึง 3,000 โลเลยนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างดีกว่านะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับผม ภายในถือว่ากว้างขวางนั่งสบายสะอาดสะอ้านนะครับ เบาะใหม่แผงประตูทำใหม่ ภายใน restore มาใหม่หมดแล้ว สวยๆ งามๆเลยนะฮะ ประกันเพิ่งต่อนะครับผมทั้งประกันทั้งพรบภาษีไม่ขาดนะครับผมนี่นะฮะทหารเขาอยู่แถวๆบ้านเราเนี่ยนะครับแถวๆร้านผมเนี่ยฮะทวีวัฒนาเนี่ยนะครับ สภาพนี้ไม่ซื้อไม่ได้ครับพี่ๆประกันพี่ใช้ไปเลยนะครับ1ปีเต็มภาษี1ปีเต็มยางปีก็ยังใหม่ใช้ไปเลย 3-4 ปีสบายๆอย่างที่น้องบอกนะครับไม่จองตอนนี้จะจองตอนไหนไม่ซื้อตอนนี้จะซื้อวันไหนนะครับผมใครที่หารถยนต์ใช้งานนะครับคันนี้ได้สีขาวได้เครื่องดูโอได้ minor change ได้ไฟกระจายเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย2นะครับกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีเหมือนเคยต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งไปเทเลอร์ภายในนี่แอร์เย็นฉ่ำช่วงล่างเนี่ยไม่มีดังเลยสักแอะนะครับผมยางก็ใหม่ประกันก็มีซื้อไปใช้งานโอนเปลี่ยนชื่อปุ๊บขับยาวๆสบายๆเลยนะครับนี่นะฮะเอาไปรับรองไม่อายข้างบ้านแน่นอนนะครับ ขับขี่ดีจริงๆนะครับผม ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย2เหมือนเคยนะครับต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์นะครับผมเห็นคลิปแล้วถูกใจรีบจับรีบจองนะครับผมบอกเลยสภาพดีๆแบบนี้ราคาดีๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆรถมันอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับขับขี่ดีจริงๆนะครับผมนี่นะฮะเส้น รอยต่อถนนเนี่ยตืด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 ไม่รู้สึกสะท้านไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับแท่นโครงแท่นเครื่องดีหมดช่วงล่างนิ่มเงียบนะครับยางก็ใหม่ประกันก็มีไม่รู้จะสาธยายยังไง รับรองพี่ดูคลิปเอาแล้วกันภายในใหม่หมดนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาหรือเปล่า กับเงินที่พี่เสียพี่ลองคิดลองพิจารณาดูเอาเองนะครับ ถูกใจเห็นคลิปแล้วรีบจับรีบจองขออย่างเดียวครับ คุยกับคนในครอบครัวให้เรียบร้อยก่อนถามเมียถามลูกถามใครก็ได้ถามให้เสร็จสรรพแล้วค่อยโทรคุยกันนะครับ ราคาต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ ของซื้อของขายสามารถต่อรองราคาอยู่ได้อยู่แล้วนะครับ ขายได้ขายครับผมง่าย ๆเลยครับ ขายได้ขายกำไรนิดหน่อยก็เอาแล้วถือว่าแบ่งปันกันใช้งานนะครับ หารถดีๆขับขี่ใช้งานฝากกันไว้ด้วยสำหรับ Toyota Corolla Altis ปี 2 จดทะเบียนปี 2011 นะครับ Minor Change เรียบร้อยเป็นเครื่อง Duo เรียบร้อยแล้ว มีกล้องหน้ามาให้ด้วยนะครับ ฝากกันไว้ด้วย ถ้าชอบรถดีๆ แบบนี้ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย ขอบคุณครับ